ปิดตัว 425 Collective
Batman and Joker
จะเท่ขนาดไหน
ไปดูกัน
ZUGU เคสนะครับ มันสุดยอดมาก ๆ คือการ collab ครั้งแรกของ ZUGU บนโลกเลยนะ ZUGU ขายหลายประเทศนะครับ ไม่เคยทำ collab มาก่อนนะครับทำให้ที่ประเทศไทยที่แรกกับ 425 degree ให้ลูกค้าของเรา และเทคนิคในการวางตรงเนี้ยคุณทุกคนจะสัมผัสตัวนูนของมันได้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะดูเป็นส่วนหนึ่งของตัวผิวด้านหน้ามาเลย ตัวต่อมานะครับจะเป็นของแบรนด์ Luxely นะครับเรายังอยากให้feeling มันดูมีความลึกลับนะครับ ดูมีความหรูเล็กๆนะครับ เป็นการตีความแบทแมนของทีมงาน 425 ร่วมกับ Luxely นะครับ ต่อมาของแบรนด์ Solide นะครับ ที่ตอนนี้จะ rebrand เป็นซุปตัวนี้นะครับ เราจะได้ตัวแผ่นหลังที่สามารถ mix and match และเปลี่ยนได้ ใครมีเคส Solide อยู่แล้วก็ซื้อแผ่นหลังไปเพิ่ม หรือว่าถ้าใครซื้อตัวเคสไป ก็สามารถซื้อแผ่นหลังแล้วไปใช้คู่กับตัว Collective ตัวอื่นได้อีกทีหนึ่งนะครับ
I'm Batman.
I'm vengeance.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม V425 Degree ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดตัวคอลเลกชันของ 425 Collective ตัวใหม่นะครับ Batman and Joker บอกตามตรงนะครับ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเปิดใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่มันทำจากตัวหนึ่งเอ๊ะ อันนี้ก็สวย เอ๊ะ อันนี้ก็ดี ก็เลยต่อยอดออกมา ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าคอลเลกชันตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่เราทำลายมาเยอะที่สุด ตั้งแต่เคยทำมารวมไปถึงมีการออกแบบใหม่ ๆ ด้วยนะครับ มีเคส iPad จาก ZUGU ด้วยทุกคน โอ้โห มันสุดยอดมาก ๆ นะครับ ต้องบอกว่าคอลเลกชันตัว Batman and Joker เนี่ย ผมแบบคาดหวังแล้วรอดูมาก ๆ เพราะก่อนหน้าเนี่ยเราอาจจะทำอะไรที่มันแบบเน้น character เน้นสวยหรู หรือว่าเน้นน่ารักไปนะครับ แต่ว่าตัวที่สไตล์เท่ ๆ เนี่ย มีคนตามมาเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้ออกสักที และสำหรับผมนะครับ ที่เติบโตมาจากยุค 90 เนี่ย อะไรมันจะเท่ไปกว่าคอลเลกชันอย่างแบทแมนแบบนี้แหละครับทุกคน โอ้โห และบอกได้เลยว่าทีมนะครับทำมาได้แบบสมความคาดหมายจริง ๆ ตัวเนี่ยมันเท่และดู modern และน่าใช้มากๆ ควรค่าแก่การซื้อและควรค่าแก่การสะสมนะครับ และต้องบอกว่าแบรนด์ที่เราเลือกมาทำกับตัว Batman Joker นะครับ โอ้โห มีบุคลิกและมีเอกลักษณ์ที่เข้ากันได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้จะเท่แค่ไหนไปดูกันครับ
I'm Batman.
มาดูคอลเลกชันแรกกันนะทุกคน มันคือ Dark Knight Collection คอลเลกชันเนี่ยทางทีมตั้งใจจะเล่าเรื่องราวของความเป็นแบทแมนนะครับ ความเป็นอัศวินรัตติกาลนะครับ ที่มันจะต้องแสดงออกถึงความเท่เด็ดเดี่ยวนะครับ สุขุมนะครับ แล้วก็จะเป็นลุคที่มันเป็นเอกลักษณ์ของแบทแมนมาก ๆ แต่การตีความของเราอะครับ คือเราไม่ได้อยากให้มันดูเป็นแบทแมนจ๋ามากเกินไป เราอยากผสมผสานความคลาสสิกกับ modern เข้าด้วยกันนะครับ อันนั้นธีมของคอลเลกชันเนี่ยมันจะออกมาเป็นโทนสีดำที่ทุกคนจะคุ้นเคยเกี่ยวกับแบทแมนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูเป็นตัวลายแบทแมนการ์ตูนจ๋าๆนะครับ มันจะผสมผสานรูปแบบให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะมี 3 แบรนด์ด้วยกันนะครับ แต่ว่าขอ present แบรนด์นี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า มันสุดยอดมากๆ ZUGU Case นะครับ เป็นแบรนด์เคส iPad ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ที่ร้านของเราเนี่ยเราจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวฟีเจอร์ ความสามารถรวมไปถึงยอดขายด้วยนะครับ และผมจะบอกว่าอันเนี้ยคือการ collab ครั้งแรกของ ZUGU บนโลกเลยนะ ZUGU ขายหลายประเทศนะครับ ไม่เคยทำ collab มาก่อนนะครับทำให้ประเทศไทยที่แรกกับ 425 degree ให้ลูกค้าของเราที่เมืองไทยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นแบทแมน ผมสารภาพตามตรงคือตอนแรกนะ ที่ได้ทำแบทแมนนะ แบรนด์แรกที่นึกถึง เป็นตัวนี้ ZUGU มันเห็นเลยอะว่าแบบโห ถ้าเราทำแบบ col พิเศษ ZUGU เป็นแบทแมนได้เนี่ย มันจะต้องเท่มากๆเลย ผมมีภาพจินตนาการในหัวแล้ว ก่อนที่จะไปคุย ZUGU ออกมาของจริง สวยกว่าจินตนาการอีกทุกคน แล้วจริงๆต้องบอกว่า ZUGU เนี่ยเป็นเคสที่ดีไซน์ยากมากๆ นี่ไม่ใช่ตัวแรกที่เราพยายามจะ collab ให้ ZUGU นะ เราลองหลาย character ก่อนหน้าเนี่ย แล้วมันทำยากมากๆ ทุกคน มันแบบทิ้งไปเกือบหมดเลย มันไม่รู้จะไปดีไซน์แบบไหนดี เพราะว่าหน้าตา ZUGU เป็นเอกลักษณ์แล้วมันสวยงามอยู่แล้ว การที่จะเติมลายให้ ZUGU เนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมาก แล้วมันมา perfect กันที่แบทแมน แต่ตรงเนี้ยเราให้เครดิตทั้งทีมของเรา แล้วก็ทีมของ ZUGU นะครับ คือทีมของเราเนี่ยทีมกราฟิกเขาทำดีไซน์ออกแบบมา เขาเลือกที่จะวางตัวแบทแมนไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาเลือกคุมโทน เพราะว่าถ้าเกิดใส่สีไปเลยบางทีมันจะโดดเด่น แล้วมันจะเสียเอกลักษณ์ความสวยงามของ ZUGU รวมไปถึงตรงเนี้ยตอนวางมาเสร็จปั๊บอะโอ้ยจริงๆมันเท่มากเลยนะ และเทคนิคในการวางตรงเนี้ยคุณทุกคนจะสัมผัสตัวนูนของมันได้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะดูเป็นส่วนหนึ่งของตัวผิวด้านหน้ามาเลย และตัวเนี้ยมันมีความพิเศษมากๆ คือตรงเนี้ยถ้าทุกคนจำได้ปกติมันจะต้องเป็นโลโก้ ZUGU ซึ่งทางทีมเราอะวางไว้แล้วแหละ เออให้เป็นโลโก้ ZUGU ไปนี่แหละ ถ้ามันเปลี่ยนได้เนี่ยมันก็น่าจะดีเนาะ และจริงๆมันยากมากเพราะว่าปกติมันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขาเผอิญตอนส่งแบบแบทแมนไปให้เขาดูเนี่ยพี่ทิมอะที่เป็นเจ้าของ ZUGU เขาโอเคเขายอมให้ เขาบอกว่างั้นหลบโลโก้ ZUGU ไปเหลือแค่ตรงนี้ก็ได้ เขาว่ามันจะสวยกว่าเหมือนกันคือลงเป็นโลโก้แบทแมนวิธีการทำโลโก้ตัวเนี้ยที่เป็นเงาเงากับวางส่วนวัสดุเนี่ยทางทีม ZUGU ช่วยออกแบบขึ้นมาให้ มันเป็นเวอร์ชั่นที่สวยที่สุด แล้วดูสิด้วยเหลี่ยมของ ZUGU อยู่แล้วอ่ะมันดูมีความเป็นแบทแมนตั้งแต่ต้นแล้วนะทุกคน มันออกมาเป็นแบบ collab ที่ควรค่าแก่การสะสม ทุกคนผมจะบอกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของ ZUGU นะที่ได้ collab กับแบทแมนและอาจจะเป็นตัว limited ที่หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับคือภายใต้ตรงเนี้ยฟีเจอร์ทั้งหมดความสวยงาม ZUGU หน้าตาของมันยังครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับควรค่ามากๆทุกคนอันนี้คือ proudly present นะครับใครแบบเป็นแฟนคลับ ZUGU อยู่แล้ว หรือว่าใครเป็นเจ้าของ iPad นะครับอยากจะได้คอลเลกชันพิเศษตัวนี้ควรค่ามากๆ งานดีมากๆทุกคนซื้อเหอะโอ้ยโคตรดีซื้อเหอะซื้อเหอะสวยกว่าจินตนาการอีกอันนี้โคตรดีเลยครับทุกคนตัวต่อมานะครับจะเป็นของแบรนด์ Luxely นะครับของแบรนด์ Luxely เนี่ยเขาจะทำเคสเป็นลักษณะที่มันไม่หนามากนะครับก็คือมันจะสามารถกันกระแทกแบบเบาๆได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะเน้นในเรื่องของดีไซน์นะครับกับความถนัดในการถือมากกว่า รวมไปถึงตัวที่เรามาทำแบทแมนเนี่ยมันจะเป็นตัวเคสที่เป็นแบบตัวดำกึ่งโปร่งแสงแบบนี้ เข้ากันมาก ๆ เลยทุกคน คืออย่างที่บอกว่าเราพยายามผสมผสานความคลาสสิกกับ modern เข้าด้วยกันนะครับ แล้วตัวทีมคุยกันตั้งแต่ต้นว่าจริง ๆ เราอยากได้ลายที่มีความเป็น comic นะครับ แต่ไม่ได้อยากให้มันดูเด็กเกินไปทุกคนแล้วมันจะใช้ยาก มันเป็นของสะสมอย่างเดียวนะครับ ก็เลยดีไซน์ออกแบบมาเป็นโลโก้วางอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ แล้วมันจะได้ล้อไปกับวง MagSafe เคสเราต้องมี MagSafe ทุกตัวนะ เพราะอยากให้ใช้กับตัว MagSafe Accessory ได้นะครับ และไอ้วงตรงเนี้ยถ้าเกิดจะวางเป็นสีเฉยๆตอนแรกเรารู้สึกมันดูแบนไปนิดนึงนะครับ ทางทีมเลยมีไอเดียว่าเฮ้ย ขอตัวโลโก้แบทแมนขอทองทองเงาเงาได้ไหม ตรงเนี้ยมันจะได้ดูแบบมีมิตินะครับ มีลูกเล่นแบบนี้นะครับ แล้วมันวุ่นวายมากทุกคน เพราะอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบลักษณะของสีมันใช้เทคนิคพิเศษในการทำเพราะเราอยากให้มันเงาเงาทองทองนะครับ เรายังอยากให้feeling มันดูมีความลึกลับนะครับ ดูมีความหรูเล็กๆนะครับ เป็นการตีความแบทแมนของทีมงาน 425 ร่วมกับ Luxely สวยมากนะทุกคนนะครับ ผมว่าตรงเนี้ยลงตัวมากๆ ตอนคะแนนโหวตในทีมนี่คือแบบได้คะแนนสูงที่สุดเลยนะครับ ในตัวนี้สาวกซัมซุงนะครับ S24 Ultra Collection นี้เราจะมีให้มาด้วยนะครับโหทุกคนมันดูแบบมันดูดีมากสวยมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองแบบจับตัวจริงกันมาก ๆ อันนี้ proudly present นะครับ และในเมื่อมี MagSafe นะครับของ Luxely เราทำเป็นตัว wallet ออกมาให้นะครับ เพราะเราตีความว่าแบบไอ้ตัวเคสเนี่ยเราลงลวดลายไปแล้วเนี่ย พอเป็น wallet เราอยากให้มันใช้ง่าย ตอบโจทย์ในเรื่องลาย Batman ของแฟนคลับมาก ๆ กับคนที่เติบโตมากับ Batman แล้วอยากใช้แต่ไม่ได้อยากให้ตะโกนมากเกินไป wallet คือตัวอย่างอันนั้น โห เรียบง่าย คลาสสิก ถ้าบรูซเวนเขาจะมี MagSafe Wallet ก็คงจะเป็นอันนี้แหละทุกคนนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็น Batman นะฮะ
I am the night.
แล้วเวลาเอามาจับคู่กันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นคู่ของ Luxely เองนะครับ ดังนั้นมันก็จะดูแบบลงตัวกันมาก ๆ คือทีมตั้งใจไว้แล้วว่าให้มันสวยทั้งตอนที่อยู่กับ Wallet หรือว่าเห็นลายอย่างเดียวแบบนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เคสนะครับ จะเอาไปใส่กับเครื่องเฉยๆหรือเคสตัวอื่น feeling ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันแสดงเอกลักษณ์แบบแบทแมนที่เป็นตัวลายเส้นนะครับ แต่ว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ดูตะโกนมากเกินไปนะครับ เป็น MagSafe Wallet แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นทั้งหมดของ Collection Dark Knight จาก Luxely ครับ Collection Dark Knight ของแบรนด์ Solide นะครับ ที่ตอนนี้จะ rebrand เป็น ZUP ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเป็นของ iPhone 16 ตัวนี้จะมาเป็น ZUP นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านั้นจะยังเป็นตัว Solide อยู่นะครับ คอนเซปต์จะคล้ายๆ แต่แตกต่างกันบ้าง อย่างตัวอย่างตัวนี้จะเป็นของตัว Solide นะครับ คือชุดเนี่ยหนึ่งมันเป็นเคสกันกระแทกขั้นยอดเยี่ยมเลเวล3ของร้านเรานะครับ อันนั้นมันจะเป็นตัวชุด Collective นะครับที่กันกระแทกได้ดีที่สุดที่เราออกมานะครับก็อย่างที่ 2 คือคอนเซปต์เปลี่ยนแผ่นหลังนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อ Luxely ที่ซื้อเป็นชิ้นนะครับสวยๆ แบบนั้น ตัวนี้นะครับเราจะได้ตัวแผ่นหลังที่สามารถ mix and match และเปลี่ยนได้ ใครมีเคส Solide อยู่แล้วก็ซื้อแผ่นหลังไปเพิ่ม หรือว่าถ้าใครซื้อตัวเคสไปใช้คู่กับตัว Collective ตัวอื่นได้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนั้นตัวนี้เลยออกมาที่ 3 ลายด้วยกัน อย่างตัวนี้ลายของตัว Batman เนี่ยจะเหมือนกับตัว ZUGU แต่ลักษณะการทำเนี่ยแตกต่างกันเนาะ เพราะตัวนั้นน่ะจะมาแค่เป็นตัว ลายล้วนๆที่เล่นกับตัวผิววัสดุของ ZUGU แต่ตัวเนี้ยเราจะเห็นตัว detail ลวดลายมากขึ้นและเล่นกับตัว text Batman นะครับ มันก็จะมีความ modern กับคลาสสิกผสมกันนะครับ และตัวเนี้ย mood and tone ของมันเนี่ยดึงธีมให้แบบมีความเป็นแบทแมนนะครับ แต่ว่าตัวที่มันออกมาในตัวซุปหรือ Solide เนี่ยเราจะค่อนข้างเน้นความแบบ comic style เยอะขึ้นนะครับ หรืออย่างถ้าเรามาดูตัวเนี้ยเราก็จะพอเห็นภาพมากขึ้นนะครับ อย่างดีไซน์ตัวเนี้ยมันจะเป็นการ์ดนะครับ และมี 2 ฝั่งนะครับที่จะมีแบทแมนอยู่ด้านบนกับตัวโจ๊กเกอร์อยู่ด้านล่าง ผมว่าลุคนี้แบทแมนเท่มากนะครับ และดูสมดุลที่อยู่คนละขั้วกับโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นไพ่อะไรพวกเนี่ยแล้วอยู่กันคนละฝั่งนะครับ มันก็เลยได้ลุคสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ และตัวลายนี้นะครับจริงๆทางทีมเคยออกแบบมา 10 กว่าแบบ โจทย์ของตัวเนี้ยเราอยากเล่นอะไรที่เป็น gadget ของแบทแมนบ้างแบทโมบิลพวกอุปกรณ์อะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ อันนั้นมันเลยได้ออกมาเหมือนเป็นตัวองค์ประกอบโลโก้แบทแมนนะครับ ออกแบบมันเป็นลวดลายแบ่งโครงสร้างของตัวโลโก้ออกมาด้วยกันนะ การมีblueprint หรือภาพอะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเข้าเซตกับธีมนะครับ รวมไปถึงการใช้แบบเนี้ยจริงๆจะใช้ง่ายกว่าตัวหน้าแบทแมนนิดนึง ถ้าใครบางคนอยากจะได้แบบโลโก้แบทแมนไปเล่นนะครับ แต่เราทำให้ตัว wallet ตัวนั้นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะวางโลโก้เฉยๆ อยากได้โลโก้ที่มีลักษณะของตัวลายอะไรที่สื่อถึงกับตัวแบทแมนได้ดีนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วทุกคนดูมันอยู่ด้วยกันสิ มันเป็นธีมมืดทั้งหมด แต่เราก็จำเป็นต้องมีทั้ง 3 ลายใช่ไหม เพราะมันอยู่ด้วยกันแล้วสวยมากๆนะครับมันดูคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจริงๆ mood มันต่างกันโหทุกคน และอย่างนี้จะไม่มีทั้งหมดได้อย่างไรนะครับ จัดไปเถอะทุกคนนะครับ อันนี้แบทแมนครบ 85 ปีนะครับ เราก็เลยจริงจังให้กับตัวแบทแมนมากๆนะครับ เลยมีครบเซตแบบนี้นะครับ สวยมาก
แบทแมนนี่ไม่ใช่ธีมเวทมนต์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วถ้าเวทมนต์นี่มันจะเป็นอะไรล่ะครับ
อ๋อ จะเป็น ตอนแรกคืออยากทำแบทแมนเนี่ยแหละ แต่ที่เรามี Gotham Vibe แบบเพราะอยากทำโจ๊กเกอร์ คือโจ๊กเกอร์คู่อริเบอร์หนึ่งของแบทแมนอ่ะ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่มีสีสันแล้วเวลาเอามาทำเป็น product อ่ะ มันเท่มาก มันสวยมาก จนเราปฏิเสธไม่ได้เดี๋ยวจนออกมาเป็นแบบคอลเลกชันแยกให้โจ๊กเกอร์ก็ว่าได้ ไอชื่อคอหลักเลยเป็น Batman and Joker ไงเพราะโจ๊กเกอร์เราทำแน่นขนาดนี้เลยนะครับ ทุกคนคอลเลกชันเนี่ยจะมีการเล่นสีที่แบบจัดจ้านมากๆ โดยเฉพาะกับตัวที่เป็นโจ๊กเกอร์เราใช้สีเอกลักษณ์ของเขาคือเขียวกับม่วง มันจะสื่อถึงความจิตๆของตัวโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วมันจะเป็นการผสมผสานเรื่องของตัว street art นะครับ เราตีความเป็นกอตแทมมันก็จะเป็นเมืองที่เหมือนแบบ มันน่าจะมี street art เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาตกแต่งได้เป็นตัวที่โดดเด่นแบบนี้ คอลเลกชันเนี่ยจะไม่ได้เล่าเรื่องความคลาสสิกแบบแบทแมนและคุณจะเจอแบทแมนในการตีความใหม่นะครับที่สีสันแบบจัดจ้านมากๆนะครับ อย่างเช่นตัวแบทแมนตัวเนี้ยเราจะไม่เน้นคุมโทนดำละ มันมาเล่นกับตัวสีแดง ในมุมนึงก็เป็นการสื่อถึงแบบดุเดือดจริงจังตัวแบทแมนนะครับ ในแง่ของการใช้เนี่ยมันดูมีความเป็น street fashion สูงมากๆ มันจะไม่ได้ดูเป็น comic มันจะไม่ได้ดูเรียบแล้ว แต่มันจะดูโดดเด่นมากๆ และที่สำคัญเอกลักษณ์ความเป็นแบทแมนอยู่ครบนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นของตัว Solide Soup แล้วก็จะมีตัวเคส AirPods อันนี้ของ Luxely นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราทำมา match กันนะ คือจะเป็นการเล่นแบทแมนโทนสีแดงๆนะครับ ตัวเคสจะเป็น feel หนังๆนะครับ มันจะมีสัมผัสเรียบๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีลวดลายที่แบบดูจัดจ้านนะครับ ผมว่าคอเนี่ยมุมหนึ่งน่าเก็บมาก อีกมุมหนึ่งคือน่าใช้มากๆ เพราะถ้าคุณเอาไปเล่นกับการแต่งตัวของตัวเอง มันจะสนุก มันจะโดดเด่นเวลาถือนะครับ คือตอนแรกเราเลือกระหว่างอันนี้กับอันนี้ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นแบบนี้ใช่ครับ เลือกไม่ได้ คือเรามุมนึงก็รู้สึกมันจะคล้ายๆ แต่อีกมุมนึงมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะถ้าคนจะใช้แบบเนี้ยโอ้โห จัดจ้านมากอ่ะ สวยแบบสวยมากๆแล้วอ่ะ อย่างตัวแบบสีเขียวกับม่วงอ่ะเป็นสีที่แบบหายากในกลุ่มเคสอยู่แล้ว หลายคนชอบสีนี้แต่ไม่ค่อยมีตัวเลือกอะไรมาให้เลือกเลย แล้วดูความจัดจ้านกับลวดลายแล้วเป็นโจ๊กเกอร์ อันนี้เป็นโจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีควินนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโจ๊กเกอร์ แล้วดูการเล่นเท็กซ์ตัวนี้เขาเหมาะกับโจ๊กเกอร์มากทุกคนโอ้โหดุเดือดนะครับเนี่ยมันสื่อความเป็นโจ๊กเกอร์ได้ดีและตอนใช้จริงมันเท่นะครับมันเท่มากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีคอลตรงนี้นะครับสองตัวนี้ดูคล้ายๆแล้วเราก็เลือกไม่ได้อีกครั้งตัวนี้เป็นโจ๊กเกอร์เดี่ยวๆนะครับตัวนี้จะมีการถือไพ่นะครับโอ้โหดูรอยยิ้มแล้วก็ดูการเล่นเท็กซ์กับสีนะครับผมว่าตัวนี้มันมีความทันสมัยมากคือมันจะไม่ได้เป็นแบทแมนแบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันแต่ตัวนี้เราเหมือนเอาตัวแฟชั่นนำและเลือกโจ๊กเกอร์มาเป็นตัว character ในการสื่อสไตล์ art แบบนี้นะครับหรือว่าตัวนี้จริงๆจะเป็นคู่ตัวแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ทุกคนดูลักษณะของการ paint สิมันเหมือนเป็นตัวแบบสี paint ที่มันอยู่ตามกำแพงถูกปะและเล่นเป็นลวดลายแบบนี้น่าใช้มากๆใครแต่งตัวจัดๆนะสีเยอะๆโอ้โหคราวนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ฮาร์ลีควินคือภายใต้ตรงเนี้ยที่เราว่าโอ้โหดูดีมากเราไม่อยากพลาดเธอคนนี้ไปจริงๆซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเคสที่เหมือนแบบออกแบบมาเผื่อผู้หญิงอยากใช้นะครับเราก็มีฮาร์ลีควินมาด้วยผมว่ามันเป็นเคสที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับและมันจะเป็นการตีความที่สมบูรณ์ของตัว Gotham Vibe พอมันอยู่ร่วมกันนะโอ้โหมันเห็นถึงสีสันมันมีความสนุกฉูดฉาดและติดกลิ่นอายดุดุ dark dark ของตัวแบทแมนและโจ๊กเกอร์อีกทีหนึ่งนะครับสมบูรณ์แบบก็เลยต้องมีทั้งหมด 6 ลายแบบนี้ทุกคนนะครับกับ AirPods อีกหนึ่ง Gotham Vibe นะครับ Proudly Present สวยมาก และนั่นทั้งหมดก็คือ Collection Batman and Joker ของเราครับ ทุกคนนะครับพอมาดูร่วมกันแบบนี้บานปลายใช่ไหมครับ ผมเองก็ไม่คิดว่าเราจะออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ แต่จากลายหนึ่งไปสู่อีกลายหนึ่งนะครับ ผมมั่นใจว่านี่คือการแบบตอบรับกับแฟนๆ Batman ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ และผมอยากให้ดูด้วยนะครับว่าจริงๆพอออกถึงคอลเลกชันเนี่ยคำว่า 425 Collective น่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจริงๆ สิ่งที่เราอยากทำจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่เป็นสวยหรูหรือว่าเป็นน่ารัก หรือว่าเป็นเท่ๆนะครับจริงๆ คือเราอยากได้ตัวคอลเลกชันพิเศษที่ เล่าเรื่องราว story ของตัว character หรือว่าตัวเรื่องนั้นๆนะครับผ่านตัวสินค้าของร้านอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตัวแฟนคลับหรือว่าคนที่เติบโตมากับตัวเรื่องนั้นอย่างเช่นแบทแมนแบบเนี้ยได้มาสนุกหรือว่าสะสมกับของกลุ่มนี้ ซึ่งไม่ได้แค่แบบซื้อของร้านเราเพราะว่าอยากจะใช้ฟีเจอร์อย่างเดียวแต่ว่ายังสามารถสะสมตัวลายที่เป็น limited แบบนี้ได้อีกด้วยนะครับและอย่างตัวแบทแมนเราก็มั่นใจมากว่านี่คือคอลเลกชัน425 Collective ที่เท่ที่สุดที่เราเคยทำมานะครับโหสุดยอดมากๆทุกคนปรบมือให้หน่อย และสำหรับคอลเลกชัน Batman and Joker นะครับ ทุกคนสามารถไปดูที่ตัวเว็บไซต์ 425 ได้นะครับ หรือว่าติดตามตัว IG 425 Collective ได้นะครับ และที่หน้าร้านนะครับของเราทั้งหมด 6 สาขานะครับ ก็จะมีตัวจริงไปให้ดูนะครับ ทุกคนสามารถไปเยี่ยมชมจับตัวจริงนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อจากที่นั่นได้ด้วยนะครับยังไงฝากคอลเลกชันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคอลเลกชันพิเศษนะครับ หรือว่าเคส gadget accessory นะครับ ต้องที่นี่นะครับ 425 degree รีวิวชัด คัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ เย้ I'm Batman.